โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อย หมู่หนึ่ง ถนนตรังปะเหลียน ตำบลย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง รหัสไปรษณีย์ เก้าสองหนึ่งสี่ศูนย์ ลักษณะชุมชนรอบโรงเรียน เป็นชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบท และใกล้กับสถานที่ราชการ มีเนื้อที่ สามสิบห้า ไร่ สองงาน ห้าสิบแปด ตารางวา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เนื่องจากมีประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้รวมโรงเรียนรัฐชนูปถัมภ์และโรงเรียนย่านตาขาวเข้าด้วยกัน โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ ปัจจุบันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก จำนวน หกสิบสอง ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานชาติ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งสู่ความเป็นสากล โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ และมีการคิดวิเคราะห์ ดังคำขวัญโรงเรียน ประพฤติดี มีวินัย สนใจเรียน คติพจน์โรงเรียน สุวิชชาโน ภวังโหติ ผู้มีความรู้ดี คือผู้เจริญ เอกลักษณ์โรงเรียน กิจกรรมดี มีจิตสาธารณะ อัตลักษณ์โรงเรียน ประพฤติดี มีวินัย สนใจเรียน คุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน ชาวยป รับผิดชอบ มีวินัย ใจอาสา รักษาความสะอาด สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินชมพู สีน้ำเงินหมายถึง ความหนักแน่น อดทน และมั่นคงต่อการทำความดี สีชมพูหมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง ความรัก ความร่วมมือ ความสุขในหมู่คณะ ตราสัญลักษณ์โรงเรียน ตราประจำโรงเรียนเป็นรูปอักษรย่อ ยป ล้อมรอบด้วยก้านและดอกบัว มีชื่อเต็มของโรงเรียนอยู่ด้านล่าง โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา อนาคตกำหนดได้ที่ยป เลือกเรียนที่ชอบ สู่อาชีพที่ใช่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีหลักสูตรห้องเรียนพิเศษสองหลักสูตร ได้แก่ ห้องเรียนพิเศษวิทย์คณิต และห้องเรียนพิเศษวิทย์คณิตคอมพิวเตอร์ หลักสูตรห้องเรียนทั่วไป ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เปิดวิชาเรียนเพิ่มเติมที่หลากหลาย นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ปีที่สาม เปิดรายวิชาเพิ่มเติมที่นักเรียนสนใจตามความต้องการ จัดแผนการเรียน ดังนี้ ห้องเรียนทั่วไปเน้นวิทย์ ห้องเรียนทั่วไปเน้นเทคโนโลยีการงานอาชีพ ห้องเรียนทั่วไปเน้นไทยสังคม ห้องเรียนทั่วไปเน้นภาษาจีน ห้องเรียนทั่วไปเน้นศิลปะ พละ ห้องเรียนคู่ขนาน วิทย์คณิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีหลักสูตรห้องเรียนพิเศษสองหลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรเตรียมแพทย์พยาบาล หลักสูตรเตรียมวิศวสถาปัตย์ หลักสูตรห้องเรียนทั่วไป ได้แก่ หลักสูตรเตรียมแพทย์พยาบาล หลักสูตรเตรียมนิติรัฐศาสตร์ หลักสูตรเตรียมศึกษาไทย หลักสูตรเตรียมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารธุรกิจ และหลักสูตรเตรียมภาษาจีนเพื่อธุรกิจ โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลที่จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ยึดมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ความรู้ ทักษะ สามารถแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้นักเรียนภูมิใจในความเป็นไทย ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทั้งในชั้นเรียน และแหล่งเรียนรู้ภายนอก
ปัจจุบัน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานโดย นายอาคม โพธิ์สาลี ผู้อำนวยการโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ นางสาวจิราพร นาคช่วย รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารวิชาการ นายมนัส สาเล่ รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงบประมาณ นางศศิการ ลีสุรพงศ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงานบุคคล และนางสาวใกล้สุข ขายม่าน รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป
การเตรียมความพร้อมดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ขับเคลื่อนโดยใช้โครงการส่งเสริมความสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมการอ่าน ขับเคลื่อนโดยการเปิดรายวิชาภาษาไทยอ่านเขียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐาน ให้นักเรียนมีทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทย ครูจัดทำโครงการสอนและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการพัฒนาทักษะการอ่านในทุกรายวิชา จัดหาหนังสืออ่านเสริมทักษะ หนังสืออ่านนอกเวลา เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนและให้นักเรียนที่สนใจได้อ่าน การส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา ขับเคลื่อนโดยใช้โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการสถานศึกษาร่วมใจ สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โครงการปรับปรุงและพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างบรรยากาศต่อการจัดการเรียนรู้ โครงการงานอนามัยในโรงเรียน โครงการงานโภชนาการและบริการ การเพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ขับเคลื่อนโดยใช้โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้าน โครงการกองทุนเพื่อการศึกษา โครงการทักษะชีวิตดีชีวีมีสุข กิจกรรม หนึ่งคน หนึ่งอาชีพ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนเข้ารับทุนการศึกษาทั้งภาครัฐและภาคเอกชน การปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ให้ทันสมัย ขับเคลื่อนโดยใช้โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและการจัดการเรียนการสอน ตามแผนการเรียน อนาคตกำหนดได้ที่ยป เลือกเรียนที่ชอบ สู่อาชีพที่ใช่ การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ขับเคลื่อนโดยใช้โครงการต่างๆของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ดังนี้ โครงการพัฒนาผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ส่งเสริมนักเรียนที่มีทักษะการพูดให้เป็นพิธีกรในงานต่างๆ คัดเลือกนักเรียนที่มีความสามารถด้านภาษาไทย
เสียงเศร้า
เพื่อเป็นตัวแทนแข่งขันทักษะต่างๆ
เรา ระด ม
จัดทำหลักสูตรและออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา
ผม ไท ยเยิ
แผนการเรียนเตรียมศึกษาไทิย
น เด นคู่กั น
กิจกรรมอักษราพิพัฒน์ กวีวัฒน์วรรณา โครงการพัฒนาผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กิจกรรมค่าย จี เอส พี กิจกรรมค่ายโซโดกุ กิจกรรมส่งเสริมการวัดประเมินผลระดับนานาชาติ กิจกรรม Math Contest โครงการพัฒนาผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมค่ายพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมการแข่งขันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมด้านอากาศยาน กิจกรรมค่ายส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ วิทยาการคำนวณ สู่การสร้างนวัตกรรมของผู้เรียน โครงการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนทางด้านวิชาเคมี โครงการพัฒนาผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กิจกรรมเทศกาลคริสต์มาส กิจกรรมเทศกาลตรุษจีน กิจกรรมค่ายครอสเวิร์ด กิจกรรมแข่งขันทักษะภาษาจีน ภาษาอังกฤษ โครงการพัฒนาผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โครงการพัฒนาผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กิจกรรม Art Dance Music กิจกรรม Art Camp กิจกรรมพัฒนาทักษะดนตรีไทย กิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสร้างสรรค์ โครงการพัฒนาผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ กิจกรรมงานคหกรรม งานอาชีพ งานธุรกิจ กิจกรรมงานเกษตรกรรม และกิจกรรมงานช่างอุตสาหกรรม โครงการพัฒนาผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กิจกรรมพัฒนาอัจฉริยภาพทางกีฬา โครงการค่ายพัฒนาผู้เรียนและเสริมทักษะพละศึกษา โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และส่งเสริมอัจฉริยภาพทางวิชาการผู้เรียน กิจกรรมเติมความรู้นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และมัธยมศึกษาปีที่หก กิจกรรมส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ โครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียนห้องเรียนพิเศษ กิจกรรมพัฒนาทักษะปฏิบัติการทางคณิตศาสตร์ กิจกรรมพัฒนาทักษะปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมพัฒนาทักษะปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี โครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียนแผนการเตรียมแพทย์ โครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียน แผนการเรียนเตรียมวิศวสถาปัตย์ การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ขับเคลื่อนโดยใช้โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิผลในการปฏิบัติงาน โครงการศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา การเสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ขับเคลื่อนโดยใช้โครงการพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการพัฒนากิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ โครงการ วาย พี ลดโลกร้อน การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ขับเคลื่อนโดยใช้โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท โครงการจิตอาสาเพื่อสังคม โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน และกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมไทย ด้วยความทุ่มเททำงานและความร่วมแรงร่วมใจ เป็นหนึ่งเดียวกันของคณะผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองและนักเรียน โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ ทำให้โรงเรียนมีความก้าวหน้า มีการพัฒนา มีผลงานทางด้านวิชาการเป็นที่ประจักษ์ และได้รับรางวัลจากองค์กรต่างๆมากมาย ดังนี้ โรงเรียนได้รับการประกาศเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชรจากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนปลอดบุหรี่จากสสส ระดับชาติ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่ สาม ติดต่อกัน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานระดับชาติ เป็นสถานศึกษาต้นแบบการแนะแนวเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี วิถีใหม่ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดีเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ ได้รับรางวัลต้นแบบสภานักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ รางวัลโครงการคุณธรรมระดับดีมาก โครงการคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลครูผู้สอน ครูได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หก คน และครูผู้สอนได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม จำนวน สิบ คน ได้รับรางวัลชนะเลิศภาพยนตร์สั้น สาขาวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ ในงานเทศกาลภาพยนตร์สั้นมัธยมศึกษาครั้งที่หนึ่ง จัดโดยกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมระดับประเทศ การประกวดสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นต่อต้านทุจริต ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาพลังงานและวัสดุ STEM Co-Creation Project เงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาท พร้อมโล่และเกียรติบัตร พร้อมทุนเรียนคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตลอดจบหลักสูตร ได้รับรางวัลระดับพลอย โครงการสร้างเด็กและเยาวชนต้นแบบ รู้รักสามัคคี และสำนึกความเป็นไทย ภายใต้กรอบแนวคิดเด็กอวดทำดี จากสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ได้รับประกาศเกียรติคุณ ได้ดำเนินการโครงการอย.น้อย ด้วยความมุ่งมั่น พัฒนา จนประสบผลสำเร็จ ผ่านเกณฑ์การประเมินโรงเรียนอย.น้อย ระดับดีเยี่ยม โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินโครงการมหิงสาสายสืบ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การแข่งขันทักษะวิชาการด้านหุ่นยนต์ โครงงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และอากาศยานไร้คนขับ รักวิทยาโรบอติกส์เกม สองพันยี่สิบสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง หุ่นยนต์ต่อสู้แบบขา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สถานศึกษาแห่งนี้ได้ขัดเกลาเยาวชนรุ่นแล้วรุ่นเล่า ภายใต้ความหวังและพลัง ที่จะขับเคลื่อนเด็กและเยาวชน ให้มีความรู้ความสามารถ คุณธรรม และศักยภาพ เพื่อที่พวกเขาเหล่านี้จะได้นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข